สวัสดีครับทุกคน ไม่ได้เจอกันนาน ก็ที่ไม่ได้อัดคลิปไม่ใช่อะไรหรอกนะ ก็อย่างที่เขียนไว้ใน description ของช่องเลยก็คือ ไม่อัดเท่ากับหา map ไม่ได้ ซึ่งก็ต้องมาเล่น Build a Boat เพราะว่าเราไม่มี map จะเล่นแล้ว นั่นเอง ช็อตก็คิดไม่ออกว่าจะลงอะไรดี เอาพวก
เฮ้ยกูไปเล่นเขาด้วยกัน ไม่รู้ทำอะไรกัน
เราก็เลย
เดี๋ยวละ
ต้องมาสร้างเรือนะครับทุกคนมาเรามาสร้างเรือกันดีกว่า มาเรามาสร้างเรือกันดีกว่า วันเนี้ยเป้าหมายเราคือเราต้องชนะให้ได้อย่างน้อย1ตาไปหลังจากเราชนะปุ๊บจบคลิปเลย เคย save อะไรวะแทงค์ไหนรถถังวะ นี่รถถัง เกลียดวะ จากสร้างเรือไปสร้างเรือมาดีกว่า เฮ้ยเป็นหาอะไรวะ ใครวะ IB อะไรเนี่ย
ไป ไป
โอ้ยดูมัน ย้ายเซิร์ฟครับทุกคนผมขอย้ายเซิร์ฟก่อนนะมีใครก็ไม่รู้มานะผมทุกคน ใครหมั่นไส้ก็ report เอ้ยไม่ใช่ แต่ผมเชื่อว่าคนดูทำได้เพราะคนดูเห็นชื่อไปแล้ว อย่าไปหา report เขาเลยผมไม่ได้สนับสนุนนะ อย่ามาหานะพี่สนับสนุนนี่เขาให้ผม report เขาไม่ได้บอกเลย จอยมาจอยมาเร็ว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 เราจะได้เริ่มถ่ายสักที มา โอเคทุกคน เรามาสร้างเรือดีกว่า โอ้เสียงนกในเกมผมลืมปิดเสียงเกมไปทุกคนเสียงมันดังไปด้วย ปิดเสียงเกมก่อน
ต้องการแสงเลย
มา เรามาต่อยอดจากสิ่งเดิมที่ผมเคยสร้างไว้ดีกว่าอย่างไอ้แท้ง ต่อยอดจากมันต่อยอดไงดีทุกคน เราพร้อมแล้วเราพร้อมแล้ว นี่กูนั่งนี่
อ้าวขี้ดังคือ
กูแต่กูไม่อยากควบคุมเรือ จ่าไปทำตัวเป็นคนที่ดีไว้ควบคุมเรือไว้ มาเราเชื่อมั่นนะจ่านะ
ไว้ใจเบื่อวะ
ไปเราไปกันเลยดีกว่าทุกคนมา
อืม
Let's go
เรือ เอาตึกนี้ได้อยู่
Let's go ทุกคนดึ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 นเช็คไมค์ก่อนว่าไมค์ผมติดหรือเปล่าผมไม่รู้นะลมมันเข้าไมค์หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าเข้าก็
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นนะครับ
นุ๊บ ไม่อย่าขับชนเยอะดิเอ้า บอกแล้วอย่าชนเยอะ หลบได้ก็หลบ เราต้องแบบเน้นหลบไม่ใช่เน้นบวก บินดิบินดิบินจรวดก็บิน บินช้ามันเข้ม
กูดูไม่เป็น
เอ้ยเออเออ ขับดีๆเอ้ยเอ้ย เออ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 ตาย อุ้ย ฉันไม่ได้เรื่องเลย
ขับเรือด้วยก็ตึงอ่ะ
ฉันไม่ได้เรื่องเลย reset กลับมา เพื่อนผมแม่งใช้ไม่ได้เรื่องเลยทุกคน
ขับเร็วก็ตึง
หอย reset กลับมาอย่าลีลา
ไม่ชอบเลยลีลาเนี่ย
อ้าว
ต่อยอดเรือใหม่ มา ครับทุกคนเราตัดมาตรงนี้ไป let's go
มาผมก็พุ่งเลย ไอ้กดว่ะ
เดี๋ยวขับดีๆขับดีๆ
เรือมันไปต่อไม่ได้ เรือมันไปต่อไม่ได้คือขับไม่ได้
ทำไมอ่ะ มันหนักเกิน
น้ำหนัก เจหนักเกิน
อี
ต้องเปิดจรวดก่อน ต้องเปิดจรวด
อี เออเออเออ เอ้ย โอ้ทุกคน ตอนนี้ไม่รอดแล้วแหละ เรา เอามาอีกรอบป่ะ ตายซะ มันหนักไปครับทุกคนผมเชื่อว่าเรือธรรมดาของผมมันไหวแล้วไม่ต้องอัปเกรดแล้วหรอก มาเอาเรือธรรมดาเราดีกว่า เฮ้ย
เอง
จ่าตาเจ๊
ต้องติดแบบ ต้องติดอันนี้กัน
จ่าตาเจ๊ตายคนแรกบาเลีย นั่นแหละ
แล้วไม่กัน
ไปกันดีกว่า มาทุกคนเราลุยกันเลย ใครมันเตะบอล
ไหว
อุ้ยมึงอยากกดเปิดมั่วดีเอา ใครกด
ยังไม่ได้เปิดอะไรเลย
ใครกดวะ
ยังไม่ได้กดเลยซ้ำยังไม่ได้กดเลย
โอ้โอ้โอ้ <laughs> โอ้ยผมเครียดว่ะทุกคน
เครื่องมึงคือว่ารถถังนี่มีปัญหาแล้วเนี่ย
แล้วถังมีปัญหาแล้วทุกคนอย่างเงี้ยโอ้ว่าเรือเราดำไหวแล้วต้องอัปเกรดแล้ว โอ้ย
ทรงแรง รถถัง
นี่อะไรวะเนี่ย
อีก
เรือสมัยรัตนโกสินทร์
อะไรวะ
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แม่งเอ้ย
ทดสอบของไงแล้วมันก็ไม่ดึงกลับมาให้กูใช่ไหมดึงกลับ
มา ดึงกลับมายังไงวะมันไม่ดึงกลับมาวะ ดึงกลับมาดิดึงกลับมา
ครับได้อยู่
นั่งไม่ได้ นั่ง ใครเปิดบาเรีย
ใครเปิดโดเมนมา
ไป เอาลุยกันเลย อย่าไปกดโดนจรวดนะ อย่าไปกดโดนจรวดนะ พุ่งไปต่างโลกกันนะ เราไหวชิวนะทุกคนเราชิวแล้ว
เพราะเรานั้นมีบาเรีย
ไหว
ใครไม่เกิดใช้บา
ไม่รู้ไหม
ก็เตือน
ปิดดิ จุ๊บจุ๊บเลี้ยวหลบเลี้ยวหลบนี่ต้องแบบต้องเล่นอย่างนี้นะทุกคนดูนะ
ไหวไหวพี่ได้ครับ
นี่ปลาคาร์ฟ
มีกระป๋องปลาให้มันแดกเลย
เนาะ เราต้องเล่นจบเราเล่นจบเราเล่นจบเราจะได้จบคลิป กรี๊ด
จริงเปล่า
จบเลยแบบเล่นจบปุ๊บจบคลิปเลย
ลืมตอบปุ๊บเอาตัดคลิปเลยตัดตะคอนแทค
ใช่ครับ อุ้ย ไอ้จ่าเอาประตูพอท่อวะ
เออไม่ใช่ละ
ยิงเคสคริสตัลเงี้ย เรื่อยๆจนกว่าจะได้อะ ไม่ต้องหรอกระดับเราแล้วเรามีแล้วไง เอ้ยชนชนชนเอ้ยกรี๊ด โอ้ยตันเดอร์เปิดบาเรียดิเปิดบาเรียดิเปิดบาเรียเปิดบาเรียเปิดบาเรีย บาเรียระเบิด
อัปบาเรียฟัง
โอ้ โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห หัวโล้นเลยทุกคน <laughs>
อ้าวไม่มีใครขับเลยเรียบร้อย
เอาใหม่ครับทุกคน
รู้อ่ะหัวกูยังอยู่
เร็ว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 กลับมา
แต่ตอนนี้หัวกู รวยมาก
มาเร็วๆครับทุกคน
มาแล้ว
เอาเก้าอี้นักบิน เก้าอี้นักบินอยู่แล้ว เก้าอี้นักบิน
จะสักการขึ้น
นี่ไงเก้าอี้นักบินเจอแล้ว
โดเมน
Domain expansion
เดือดอะไรวะเย็น
ไปเร็ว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 รีบวางที่นั่งเราจะได้ไปถ้ารอบนี้เราไม่ผ่านก็ช่างแม่ง อย่า
อ๋อ
เร็วสักอันสักอัน
ก็ปิด
เร็ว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 เราไปกันดีกว่า
ทีนี้เอง โง่ต้องต่อ EP 2
ต่อเลยต้องต่อเลย EP นี้ไม่จบหรอก คิดว่าจะจบ EP นี้จริงๆ คิดว่าจะจบง่ายๆเหรอ
จบต้องจบ
จบเราปิดเทโบก่อนเทโบเราไว้ใช้ด่าน electric เหี้ยนั่น ด่านนั้นผ่านยาก เฮ้ยเรือมันจะบินอย่างเดียว
มันจะบินอย่างเดียวเลยไหม
ผมเอาเก้าอี้นักบินมาผมไม่รู้ เรือมันแรงเรือมันแรงอีนี่ยกล้อยกล้อ
ทำอะไรทำอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดปุ่ม
รถนะไม่ใช่มา
ไปทุกคนเราบินกันดีกว่าเราบินกันดีกว่า อีเราบินเลยไอ้สายไฟนะมันโคตรอันตรายเลยทุกคน โดนแล้วมันโคตรโคตรเกรียนอะ เปิดบาเลต
โดเมโดเมโดเม
เปิด รอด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 โอ้ เออ
โดเมนอยู่ไหนโดเมนกัน อย่าบอกโดเมนกูพัง
บน
อย่าบอกโดเมนกูพังไอ้เนี่ย เทอร์โบเทอร์โบคนเทอร์โบข้างหลังแต่เทอร์โบข้างหลัง
นี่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  เราต้องรอด เอา
นี่กูเรากูไม่ได้ละ
รอดด้วยจาน
เฮ้ยอย่ากระโดดดิ อย่าโยกดิ ดูมีนะ
เออ
เออเออ
เออมันยิงมันยิง
เยอะ ไม่ใช่มาเสียที่กูไอ้นี่ต้องมาเสียที่กู
เออมันยิงมันยิงมันยิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยคนนั้น
เออยกตุ่นหลบ <laughs> เอ้ย ไม่มีที่นั่งแล้ว <laughs> ดังเทียหัวโล้นเลย เวลาทุกคน
หัวกูโดน
เรา ต้องผ่านมันไปให้ได้ มันอีกกี่ด่านอะโอ้มันอีก
เทอร์โบไหมเทอร์โบไหม
จับ
เทอร์โบเลย
<laughs> หัวโล้นเลย
เลย
เราต้องผ่านไปได้ทุกคน EP นี้เราต้องจบเอ้ยอย่าอย่าอย่าเอ้ยอย่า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 
อย่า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 
เออโอ้โห เต็ม
เอ้ย
ทุกคนเราจะรอดไหมเนี่ย
ไม่หรอก
โอ้โห
โอ้ยหนักเลยตรง
โอ้โหมันกดอะมิโนน โอ้ย
เออ
โอ้โหตรงนี้ บล็อกทองแม่งหนาจริงเว้ย โอ้โหไปละ แยกเป็นสองส่วนเลย เออ
เจเจโอ้โอ้ยกา
โอ้โอ้ my god no way
ชิบหายชิบหายแล้ว
โอ้โห ด่านนี้กูเครียดเลย เฮ้ยทุกคนเราตายกันดีกว่า โอเคครับเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันหรอคลิปมันยาวเกินก็ สรุปคือ EP นี้เราเฟลครับเราไปไม่ถึงแต่เราเกือบถึงเพราะฉะนั้น EP หน้าจะเป็น EP แก้มือของเราด้วยผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามผมด้วย ไปแล้วทุกคน